อ่ะทีนี้ไปดูกันต่อคุณผู้ฟังเราพูดแต่เรื่องจริงๆเนี่ยคุยกับท่านพาณิชย์ว่าเอ๊ะเราจะพูดจนหมดเวลาไหม <laughs> นะคะพูดไปพูดมานี่เหลืออีกหลายเรื่องเลยนะคะเวลาก็ไล่เลี่ยมาเต็มทีแล้วนะคะอ่ะมาดูกันต่อสำหรับในเรื่องของการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ได้มีการเดินทางมาติดตามในเรื่องของความพร้อมการยกระดับจุดผ่อนปรนทางการค้าช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะซึ่งภาพรวมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะกับในเรื่องของสถานการณ์การค้าชายแดนในพื้นที่นั้น
ครับ ครับสำหรับสถานการณ์การค้าชายแดน จุดผ่อนปรนนะครับของช่องสายตะกูเรานะครับ ก็ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับถ้าดูข้อมูลย้อนหลังสามปีนะครับก็จะพบว่า
ค่ะ
มีการค้าที่พอสมควรนะครับอย่างปี หกเจ็ดนะครับปีที่ผ่านมานะครับมีมูลค่าการค้ารวมหกสิบกว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเป็นมูลค่าที่เกิดจากการส่งออกนะครับ ห้าสิบเอ็ดล้านบาทนะครับนำเข้าแค่แปดล้านกว่าบาทนะครับก็หมายความว่า ของจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับมีได้ดุลการค้าของจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชา สี่สิบสามล้านบาทนะครับอันนี้เป็นดุลการค้า
อืม
ได้ดุลนะก็คือหมายความว่า มูลค่าส่งออกมากกว่านำเข้านะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งตัวสินค้าหลักๆนะครับที่เราส่งออกไปก็จะเป็นพวกอาหารสดนะครับแล้วก็ผักผลไม้เสื้อผ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนสินค้าที่เรานำเข้าจากฝั่งกัมพูชานะครับก็จะมี หลักๆก็จะมีพวกบุหรี่สุรานะครับแล้วก็ผักผลไม้ตามฤดูกาลนะครับรวมทั้ง สัตว์ตามฤดูกาลด้วยนะครับ
อืม
ครับผม
โอ้สัตว์ตามฤดูกาลพี่น้องคะกบเขียดอึ่งเป็นต้นเนี่ยก็มีมาจากทางฝั่งเขานะคะส่วนส่วนใหญ่มาจากฝั่งเขาเหรอคะ
ครับเนื่องจากทางทางฝั่งกัมพูชานะครับก็ พื้นที่ก็ยังเป็นธรรมชาติค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยทำให้มีสัตว์ตามฤดูกาลค่อนข้างจะมากนะครับรวมทั้งราคาค่อนข้างจะถูกนะครับก็เลยมีการนำเข้าครับผม
อืม อืม ค่ะอย่างสินค้าตามบ้านเราเนี่ยที่ได้มีการส่งออกไปอย่างที่ท่านพาณิชย์บอกก็คือจะเป็นพวกอาหารสดผักผลไม้นะคะเอ่อเสื้อผ้า
ครับ
กิฟต์ช็อปต่างๆรวมไปถึงพวกอาหารแห้งอาหารตามสั่งอาหารตามสั่งนี่คือ เอ่อเป็นพวกอาหารหรือเหมือนร้านอาหารข้าวเราหรือว่ายังไงคะ
ก็อย่างนี้ครับก็คือของจุดผ่อนปรนเราจะมี การ เหมือนเหมือนกับจัดตลาด หลักๆคือจัดอยู่สองวันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะมีวัน
ค่ะ
ศุกร์กับวัน ไม่แน่ใจว่าวันพุธหรืออะไรครับ
พูดนะคะ
คือในสองวันนี้นะครับฝั่งฝั่ง บุรีรัมย์เราฝั่งบ้านกรวดเราเนี่ยก็จะมีการ จัดตลาดให้ผู้ประกอบการนำสินค้าไปวางจำหน่ายนะครับซึ่งก็จะมีผู้ ซื้อจากฝั่งกัมพูชานะครับข้ามเข้ามา
อืมค่ะ
ซื้อเยอะนะครับก็เลยทำให้เกิดมูลค่าอาหาร
ค่ะ
ตามสั่ง ขึ้นมานะครับ
ค่ะมีมีพี่ที่รู้จักกันค่ะท่านวันนี้ไปอบรมทวินเรดิโอด้วยกันเนี่ยพี่เขาอยู่ทางอ่า
ครับ
น่าจะทางอุดรมีชัยนะคะซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยในช่วงวันที่บ้านเรามีการเปิดเนี่ยเขาจะพาภรรยาเนี่ยข้ามมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะเขาบอกว่ามาเป็นประจำเลยคือเพื่อที่จะข้ามมากินก๋วยเตี๋ยวทางบ้านเรา
ครับ
ค่ะซึ่งก็ ถ้าพูดถึงในเรื่องของสินค้าที่พี่น้องฝั่งนั้นเขาได้มีการเอ่อเคยบอกมาไหมว่าแบบว่าอยากจะได้สินค้าอะไรจากบ้านเราที่นอกเหนือจากนี้ค่ะ
เอ่อเนื่องจากฝั่งนูไอฝั่งอุดรมีชัยนะครับก็
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่ มีมีประชากรก็ค่อนข้างพอสมควรอยู่นะครับแต่ว่า <coughs> ตัว กำลังซื้อแล้วก็ตัวด่านของเราเป็นเป็นด่าน จุดผ่อนปรนนะครับยังไม่ใช่ด่านถาวรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้การส่งสินค้าบางอย่างนะครับ อาจจะต้องผ่านนายด่านศุลกากรช่องจอมสุรินทร์นะครับที่ต้องมาอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งอาจจะทำให้
อืม
เกิดเกิดความไม่สะดวกได้นะครับดังนั้นถ้าสามารถที่จะ เปิดเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับก็เชื่อว่าจะสามารถที่จะอำนวยความสะดวกทางการค้าจะสามารถที่จะ สร้างตลาดใหม่ๆนะครับให้กับผู้ประกอบการบ้านเราที่จะไป ส่งสินค้าไปจำหน่ายที่ฝั่งกัมพูชาได้เพิ่มมากขึ้นครับ
อืมค่ะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของมูลค่าการค้าชายแดนต่างๆแล้วช่วงของการที่ได้มีการลงพื้นที่ของรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงคะ
อ๋อครับก็ที่ท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่นะครับท่านก็มาติดตามนะครับในเรื่องของขั้นตอนการ เปิดด่านนะครับว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ในขั้นตอนการเปิดด่านก็จะเป็นอยู่ในขั้นตอนการจัดทำรายงานนะครับการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ นะครับเป็นโครงการก่อสร้างอาคารสถานที่รองรับการยกระดับ เป็นจุด ผ่านแดนถาวรนะครับก็คือการอยู่ระหว่างการจัดทำประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือติดตามในขั้นตอนการเปิดใช้ e-border pass นะครับซึ่ง ใน e-border pass นี้นะครับ ในวันประชุมนั้นก็ทราบว่าทั้งสองฝ่ายนี่ก็สามารถที่จะ พร้อมที่จะใช้งานได้นะครับเพียงแต่ว่าในขั้นตอนการ ฝั่ง บุรีรัมย์เรานะครับก็อยู่ใน
ค่ะ
ขั้นตอนการรออนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยนะครับในส่วนของการจัดทำ อี ไอ เอ นะครับก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับก็ คาดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะ สามารถที่จะดำเนินการ ในขั้นต่อไปได้ครับผม
ค่ะก็พี่น้องเราก็รอฟังข่าวดี
ครับ
<laughs> นะคะก็ต้องรอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนต่างๆนะคะพี่น้องเราหลายท่านก็อาจจะสอบถามกันมาเยอะว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่จะได้แบบว่าเปิดด่านสักทีจะได้ข้ามกันจะได้ไปซื้อของกันแบบว่าเอ่ออยากจะข้ามไปดูสินค้าต่างๆนะคะซึ่งก็เดี๋ยวรอหน่อยแล้วกันค่ะคุณผู้ฟังมีความคืบหน้าอะไรยังไงก็เดี๋ยวเราจะนำมาแจ้งให้ได้ทราบกันต่อไป
อ๋อ ครับผม
นะคะ